สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานมาก
ครับ ใช่ใช่เทปล่าสุดแป้งคืออะไรนะ การรีวิวเนี่ย
กับพี่จอยปะ
อ่า Under Armour เลยใช่ปะ
โอ้ใช่ใช่กับพี่จอยอ่ะตั้งแต่งาน music นู่น
ใช่ใช่ครั้งนี้มารีวิวรองเท้าเทรลเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นรองเท้าเทรลที่เราคิดว่าแบรนด์นี้ก็ครบเครื่อง
ก่อนอื่นถามก่อนเลยชอบไหมกับแบรนด์นี้
ถ้าเรานึกอะไรไม่ออกอะกับรองเท้าเทรลก็คือต้องแบรนด์ Hoka
อ่าวันนี้เราจะมารีวิวตัว Speedgoat หกเนาะ
หกใช่ค่ะใช่
ซึ่งแป้งเคยใส่ตัว Speedgoat ห้า แล้ว
ใช่ค่ะ เมื่อปีที่แล้วก็คืองานดอยช้าง แล้วก็ปีนี้แป้งเอามาใส่ในงาน ซี เอ็ม ล่าสุดนี้เลย
ใช่ นี่คือเหตุผลที่น้องแป้งใส่เสื้อ ซี เอ็ม หก มารีวิวนะครับ
ใช่แล้วอยากให้รู้ว่ามันคือรองเท้าเทรลนะคะ Hoka Speedgoat รุ่นแรกนะคะ เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบห้า เปิดตัวด้วยราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ หรือว่าตีเป็นเงินไทยนะคะ ห้าพันสองร้อย บาท ด้วยรองเท้ารุ่นนี้นะคะ เป็นรองเท้าที่ได้รับการพัฒนาโลโก้ได้รับ feedback มาจากนักวิ่ง elite สายเทรลเลย โดยตรงจนออกมาเป็นรองเท้าที่ใส่สบายนะคะ ยึดเกาะได้ดี รองเท้ารุ่นนี้นะคะ สามารถใส่ได้หลากหลายระยะในสายเทรลค่ะ cross country ก็ได้นะทุกคน ซึ่งคำว่า Speedgoat นี้นะคะ มาจากนักวิ่งที่ชื่อว่าคาร์ลเมลเซอร์ค่ะ ซึ่งเขานะคะได้รับฉายาว่า Speedgoat ค่ะ หรือว่าแพะภูเขานะคะ เรามาดูที่ตัว upper กันค่ะทุกคน upper นี้นะคะก็คือ Lightweight Woven Textile ค่ะ ใช้การถักทอแบบ dynamic นะคะ ช่วยให้เราอะใส่สบายบริเวณหน้าเท้า จะช่วยให้ระบายอากาศได้ดีขึ้นกว่าตัว Speedgoat ห้า นะคะ ส่วนลิ้นรองเท้านี้นะคะ ก็จะเป็น Dual Side ค่ะทำให้เราใส่ง่ายขึ้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เวลาใส่นะคะ ลิ้นรองเท้าจะไม่ไหลลงไปค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะของตัว upper ค่ะก็จะเป็น toe bumper นะคะ จะช่วยกันชนนิ้วเท้าค่ะ แล้วก็ป้องกันหินแล้วก็เศษต่างๆนะคะ และลดอาการบาดเจ็บ เรามาดูตัว midsole กันค่ะ ตัว midsole นี้นะคะก็จะเป็น ซี เอ็ม อี วี เอ Foam นะคะ จะเป็นชนิดเดียวกับตัว Speedgoat ห้า แต่ตัวนี้นะคะจะลดน้ำหนักลงค่ะ แล้วก็จะช่วยส่งแรงได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดู outsole กันนะคะ outsole ของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็น Vibram Mega Grip ค่ะ แล้วก็จะเสริมด้วย Traction Lug นะคะ ก็คือตัวเขี้ยวตรงนี้เลย ก็จะเพิ่มการยึดเกาะแล้วก็ความทนทานได้มากกว่าตัว Speedgoat ห้า ค่ะ ซึ่งน้ำหนักตัวของ Speedgoat หก นี้นะคะ ก็จะเบาลงกว่าตัว ห้า ถึง สิบห้า กรัมค่ะ น้ำหนักค่ะก็จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม ในไซส์ เก้า ยู เอส นะคะ เรามาดูที่ drop กันนะคะ drop ค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า มิลค่ะ ตรงส้นเท้านี้นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบแปด ปลายเท้าจะอยู่ที่ สามสิบสาม ค่ะ จะต่างกับตัวที่ ห้า เนาะ ตัวที่ ห้า จะอยู่ที่ สี่ มิลนะคะ ส้นเท้าจะอยู่ที่ สามสิบสาม ปลายเท้าจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ราคา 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 ราคาก็จะแพงต่างกันนิดหน่อยจาก ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ เนาะ ขึ้นไปเป็น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อ่าสีมีสีนี้สีเดียวนะครับที่วางจำหน่ายที่ร้านของเราเนาะ
ใช่ แค่นี้ก็สวยแล้ว
ใช่ใช่หลังจากนี้เราจะมาพูดถึง feeling ใน race ของ ซี เอ็ม สอง กันว่าเป็นยังไงบ้างนะ
อืม
footage ระหว่าง race ไม่มีบอกตรงนี้เลย ยอมรับกับคนดูไปหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีค่ะ เพราะว่า การที่จะอารมณ์มาหยิบกล้องมาถ่ายหรือว่าเจมเนี่ยจะกด GoPro มาถ่ายมาให้มาให้ทุกคนชมเนี่ย คืออารมณ์ตอนนั้นคือแบบอยากจะหลุดพ้นจากการ uphill หรือ downhill ตอนนั้นมาก อาจจะหิวข้าวอาจจะวินเวียนเลย
อ่ะ มาพูดถึง feeling ของการใส่รองเท้าคู่นี้หน่อย เริ่มใส่ตั้งแต่ที่ร้านเลย พอได้ไปปุ๊บใส่เลย ความรู้สึกแรกเป็นไงบ้างเอ่ย
ตอนนั้นเหมือนใช้ระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะแข่งแป้งก็ได้หยิบรองเท้าคู่นี้มาวิ่งถนนอย่างเดียวเลยนะคะ ก็วิ่งไปไปไปประมาณแบบเกือบยี่สิบโลอ่ะเพื่อให้เราอ่ะจับความรู้สึกรองเท้าตัวนี้ได้
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างกับ race วันนั้น
race วันนั้นอ่ะแป้งก็จะปล่อยตัวเป็นพื้นถนนไปก่อนเลยประมาณสองโลได้ pace แบบประมาณห้ากว่าๆเลยนะคะ ก็รองเท้าคู่เนี้ยก็วิ่งได้ไม่ได้ถ่วงเท้าขนาดนั้น แล้วพออยู่ประมาณแบบสองโลกว่าๆก็เข้าป่าละ เข้าป่าเนี่ยแรกๆเลยจำได้ว่าจะเป็นโซนดินดินหินหินหน่อยจะผสมกันจะไม่ได้ลื่นขนาดนั้น มันยังไม่เป็นโคลนตรงโซนนั้น แล้วพอวิ่งไปสักพักก็จะเจอพวกหินลอย หินลอยภาคเหนือมันจะเป็นหินก้อนใหญ่ๆอะค่ะ มันจะไม่ได้เหมือนหินลอยที่โซนระยอง คือเราก็ค่อยๆไต่ไปตามรากไม้เอ้ยตามหินนู่นนี่นี่นั่น แล้วมันจะไป peak ตรงที่โซนป่าไผ่ค่ะ มันจะเป็นโคลนแบบโคลนลื่นๆอะ feel โคลนขี้ควาย มันจะเหม็นๆหน่อย มันจะลื่นๆดำๆหน่อยอะเหยียบหนึ่งไหลไปสองอะไรอย่างเงี้ย แป้งก็ยังโชคดีที่ยังมีไม้โพเนาะ คือรองเท้าคู่ไหนอะมันก็เอาไม่อยู่ ทุกคนก็ลื่นใส่แบรนด์ไหนก็ลื่น แป้งก็ใช้ไม้โพแล้วก็ค่อยๆเหยียบเอาคู่นี้ไปเหยียบโซนที่แบบค่อนข้างที่จะไม่ได้เปียกขนาดนั้น ก็แทรกไปแทรกมาอยู่ค่ะ คือน้ำหนักรองเท้าคู่นี้มันไม่ได้เป็นภาระขนาดนั้น แป้งก็เข้าไปในป่าเสร็จปุ๊บก็ไปเจอน้ำตก น้ำตกเนี่ยมันจะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตกสูงอ่ะ มันจะเป็นเขาเรียกลำธารของน้ำตกอ่ะเนาะ แป้งก็เอาคู่นี้ไปเหยียบในน้ำลำธารของน้ำตกเนี่ย ถามว่าน้ำเข้าไหม เข้าค่ะ เพราะว่าผ้าตัวเนี้ยมันไม่ได้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็แค่กันหินกันพวกเศษไม้ได้ระดับหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะอมน้ำแต่แปลกใจที่ว่าระบายอากาศนั้นได้ดีมาก
งั้นมาพูดถึงสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบกับรองเท้าคู่นี้หน่อย เป็นยังไงบ้างครับ
สิ่งที่ชอบก็คือน้ำหนักค่ะ น้ำหนักอ่ะมันดูเทอะทะหนักแต่แบบใส่จริงๆแล้วมันเบา ใส่ถนนก็ไม่ได้เป็นภาระใส่เทรลก็คือไว้ใจได้ แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างก็คือระบายอากาศ เหมือนที่แป้งพูดไปเมื่อกี้ มันดูเหมือนจะอมน้ำนะคะ แต่มันระบายอากาศได้ดีกว่าที่เราคิด คือมองภาพลักษณ์มันดูแบบเทอะทะเนาะ แต่มันแม่งดีจริงๆ แล้วพวกหินดินทรายของแป้งอะตรงเนี้ยจะไม่เข้าเลย แต่มันจะไปเข้าตรงช่วงเอ็นร้อยหวาย
อืม ตรงที่ใส่เนาะ
มันก็แค่แค่เข้าไปซอกซอกแทรกๆในนั้นใช่ค่ะสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งค่ะ
อืม
ก็คือตรงไอ้ traction lug คิดว่ามันยึดเกาะได้ดีกว่าตัว Speedgoat ห้าแป้งว่ามันยึดมันยึดเกาะได้ดีมากทั้งทั้งที่แบบเหยียบทั้งโคลนเหยียบเหยียบทั้งอะไรอะแล้วก้าวต่อไปอะมันยังเกาะได้อีกมันยังอยู่อะ
อืม เอาอยู่ที่สุดคือพื้นสภาพแบบไหน
โคลนที่ไม่แฉะมากโคลนที่มันเหนียวเหนียวข้นๆอะที่ไม่ได้เหลวขนาดนั้นนะคะ
ไม่ได้เละ
ไม่ได้เละไม่ได้เหลว
ไม่ได้เป็นเลนไปเลยอ่า
เออ เราก็สีสันสวยมากไม่ได้แป้นขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้เรียบขนาดนั้น
แล้วสิ่งที่ไม่ชอบสำหรับแป้งล่ะ
สิ่งที่ไม่ชอบสำหรับแป้งก็คือลิ้นรองเท้าค่ะลิ้นรองเท้าอ่ะมันสั้นไปถ้าทุกคนดูนะคะอันนี้ก็คือ เส้นที่เราล็อกข้อเท้า ก็คือแป้งอะผูกเชือกรองเท้าเป็น runner loop มันก็ค่อนข้างที่จะสูงแล้วกินพื้นที่มากอะแค่ลิ้นรองเท้ามันสุดแค่นี้เองอะมันรู้สึกว่ามันชนกับตัวข้อพับรองเท้าอะ
อืม
แป้งอยากให้มันสูงมากกว่านี้หน่อย มันจะได้ดูปกป้องข้อเท้าเราได้มากกว่านี้หน่อย แล้วเวลาวิ่งวิ่งไปอะมันก็รู้สึกว่าข้อเท้าเราจะหลวมหรือเปล่าวะ เพราะว่าในการ downhill อะเราต้องล็อกข้อเท้าใช่ไหมคะไม่งั้นอะข้อเท้าเราจะปวด
อืม อือฮึ
อืมแป้งก็มัดมัดเสร็จแบบมันรู้สึกว่าเท้าอ่ะมันไปชนกับเชือกเลยอ่ะมันไม่มีอะไรมารองอ่ะใช่
ลิ้นบางเกินด้วยปะ
คือแต่ตรงนี้หนามากเลยนะคะ ตรงนี้เขาบุอะตรงนี้หนามาก
อ๋อบุข้างในมีบุอยู่อืม
ใช่ คืออันเนี้ยโอเคอยากแต่อยากให้มันยาวกว่านี้หน่อย นอกนั้นแบบในสาย trail อ่ะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆอ่ะ แป้งว่าก็โอเคกว่าแบรนด์อื่นๆแล้วนะคะ เพราะว่าแป้งเคยใส่ของ
อืม
Terrex Terrex ที่แป้งพูดถึงนะคะ จะเป็นรุ่น Sole Side โฟร์ นะคะ ก็จะมีเทคโนโลยี Gore-Tex นะคะ ก็จะกันน้ำก็จะหนักรุ่นเนี้ยก็จะหนักแต่กันน้ำได้ดี จะเอาไปใส่ก็ใส่ได้แนะนำไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเลย ไม่งั้นเพราะว่ามันมันจะปวดเท้าอ่ะ มันหนักอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็เคยลองของ New Balance New Balance มันสูงเกิน
เฟสโฟม
เออ มันสูงเกิน แต่ถามว่านุ่มไหมนุ่ม
พี่ออใส่มาฟอเต้
สวยนะดีไซน์นั้นอ่ะ
ใช่ดำล้วนเนาะอีกแบรนด์หนึ่งที่มันก็ peak ในสาย trail ก็คือ Altra นะเหมือนกัน
อ่า Altra ที่พี่ปั้นใส่แต่ว่า Altra แป้งรู้สึกว่ามันจะหน้ากว้างหน่อยเนาะ
อืม ใช่ เออใช่ตัวเนี้ยเป็นหน้าวายเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่สำหรับใครที่ หน้าเท้ากว้างมาลองได้
ใช่ หรือว่าใครหน้าเท้าเรียวเหมือนแป้งอะ
อืม
แป้งที่เลือกหน้าเท้าแบบนี้เพราะว่าเวลาใส่ไปอะเท้าเราจะขยาย แล้วเราก็ต้องการแบบการระบายอากาศได้ดีกว่า
อืม
อืม ก็เลยเลือกอันนี้แหละ
ครับ อีกส่วนหนึ่งที่พี่อยากรู้คือตัว ซี เอ็ม อี วี เอ Foam
อืมอืมอืม
เห็นแป้งบอกว่าอะไรนะ
แข็ง
เพราะอะไรอ่ะ run-in มาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะหมายถึงว่าแข็งกว่าตัว
แข็งกว่าตัวห้า เหมือนแป้งอะใส่ตัวห้าใช่ป่ะอันนี้ตัวเนี้ยจะนุ่มกว่าตัวห้า แต่มันไม่ใช่อ่ะ
อืม
แต่อันนี้กลายเป็นแข็ง แป้งว่าที่ตัวเนี้ยมันหนาแล้วมันยังแข็งอยู่อ่ะ เพราะว่ามันน่าจะอัดโฟมเข้าไปอ่ะ ด้วยคำที่ว่า อี วี เอ อ่ะ มันขึ้นชื่อว่าโฟมตัวเนี้ยมันกระด้าง อีกสาเหตุหนึ่งเพราะว่ารองเท้า trail มันต้องการความทนทาน
อืม
ใส่ไปแล้วมันก็ต้องแบบแข็งอ่ะ มันไม่ได้เหมือนรองเท้าถนนทั่วไปที่พอ drop หนาขึ้นก็จะนุ่มขึ้นเบาขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ถามว่าใส่ในสนาม trail อะค่ะ สนุกไหมสนุกมาก เพราะว่ามันทำให้เราแบบยึดเกาะมั่นคง พอเหยียบกับพวกหินพวกดินอะมันไม่ยวบ
อืม
มันเหมือนเราแบบได้สัมผัสกับพื้นตรงนั้นจริงๆ แล้วมันทำให้เรามั่นคงมากขึ้น แต่เวลาถ้าเราวิ่งถนนนะมันก็สะท้านอยู่นะคะ คือถ้าวิ่งใน trail อะค่ะ ก็จะเหมาะสมกว่าการไปวิ่งถนนเนาะ เพราะว่าแป้งเคยเห็นบางคนเขาเอารองเท้าคู่เนี้ยไป
อืม
weight ก็มีนะ คือแป้งอะเอารองเท้าคู่เนี้ยไปวิ่งตั้ง สี่สิบ กิโลอะในวันนั้นอะคือตื่นเช้ามารู้สึกว่าเท้าเท้าระบมนะเท้าแบบเท้าระบม
หมายถึงฝ่าเท้าอะเหรอ
ฝ่าเท้าระบม
ด้วยความที่ว่าเรายังไม่ชินไหมอาทิตย์หนึ่งมันอาจจะยังไม่พอ
ใช่แล้วด้วยที่ว่าแป้งอาจจะประมาทเรื่องถุงเท้า
อ๋อ
อ่าถุงเท้าแป้งอาจจะใส่บางไป
ใส่กี่ชั้นเลย
แป้งใส่ชั้นเดียว แป้งใส่ตัวคู่ที่มันเป็นนินจาของอาลีอะค่ะเพราะว่าแป้งกลัวการเสียดสีตรงระหว่างนิ้วเท้ามากกว่า
อ๋อ อ่าฮะ อืม
แป้งเลยเลือกใส่แค่ชั้นเดียว แต่จริงๆอ่ะผู้มีประสบการณ์เนาะเขาก็แนะนำให้ใส่สองชั้นไม่ก็ใส่ถุงเท้าหนาไปเลย เหมือนรองถุงเท้า
อืม
trail ของอาลีอะที่ผลิตมาเพื่อ trail อ่ะ
อ่าฮะ
ก็คือที่มันหนามันถูกต้องแล้วนะคะทุกคน
อ่า
มันเอาไว้สำหรับการชนบ้างลองแบบรองรับแบบฝ่าเท้าอ่ะ มันมีเหตุผลของมันอ่ะ
พี่อยากรู้ว่า feeling มันแตกต่างกันเยอะไหมกับ Speedgoat ห้า ในดอยช้างกับ Speedgoat หก ในงานซีเอ็ม
อืมอืมอืม
สอง
ถามว่าแตกต่างกันไหมก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะคะ ด้วยที่สภาพสนามอะดอยช้างอะฝนมันตก มันก็ลื่นอยู่ละร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถามเรื่องการยึดเกาะยึดเกาะเท่ากันเลย แต่อาจจะเป็นเพราะว่าสนาม ซี เอ็ม อะมันง่ายกว่า มันเลยเห็นได้ชัดเจนว่าการยึดเกาะอะมันชัดเจนมากกว่า ที่แป้งบอกว่าสนาม ซี เอ็ม อะค่ะ มันง่ายกว่า เพราะว่าตอนที่เราไปวิ่งดอยช้างอะฝนมันตกทั้งตั้งแต่เริ่มจนจบ แต่ว่าสนาม
อืม
ซี เอ็ม อะมันก็จะแห้งกว่า แล้วก็มันจะเป็นแค่แบบช่วงน้ำขังช่วงดินสะสมกลายเป็นโคลนแค่นั้นค่ะ สนามแบบนี้ ทำให้เราใช้ประสิทธิภาพของรองเท้าได้ดีขึ้น
อืม
ทำให้เรารับรู้ว่าน้ำหนักมันเบานะ มันไม่ได้เป็นภาระเราเลยนะ เราวิ่งไกลขนาดเนี้ยเราก็การยึดเกาะได้ดีดีมากมากแป้งถึงได้แปลกใจอะค่ะ เพราะว่าคือรูปลักษณ์อะมันดูเถอะทะอะแต่เวลาใส่ครั้งแรกคือมันเบามาก
อืม
มันเบาจนไม่เป็นภาระอะแล้วก็ drop อะแป้งว่า
เนาะ
drop มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะอะ
อืม
แต่มันก็รับรู้ถึงตัวโฟม แล้วก็รับรู้ถึงว่าน้ำหนัก
อ่ะมาสุดท้ายครับเรื่องไซส์ครับแป้งใส่ตรงไซส์หรือเผื่อไซส์ครับ
เรื่องไซส์แป้งเผื่อไซส์ไป ศูนย์จุดห้า เลยค่ะ ที่แป้งเพิ่มไซส์ไปถึง ศูนย์จุดห้า เพราะว่าเผื่อถุงเท้าด้วย แป้งไปประมาทถุงเท้าเอง จริงๆมันต้องใส่ถุงเท้าที่หนานะคะ หรือว่าสองชั้นไปเลย เผื่อเรา downhill เท้าเราจะได้ไม่ต้องแบบชนกับรองเท้า ต่อให้รองเท้าเขาบอกว่าทุกคู่ทุกแบรนด์เลยค่ะ ที่เขาเคลมมาว่ามันกันชนกันนิ้วเท้าชนกับรองเท้านะอะไรเงี้ย ยังไงมันก็เจ็บพูดเลย
อืม
เราก็ต้อง save ตัวเองโดยการใส่ถุงเท้าสองชั้นนะคะ ก็คือต้องเผื่อไซส์ ศูนย์จุดห้า ค่ะ แป้งอะเปรียบเทียบกับเอ่อ Terrex ตัวนั้นนะคะก็จะมีตัว Gore-Tex แป้งลองแบบลองเบรกแบบนั้นดูอะคือตัว Adidas อะจะเจ็บกว่า แต่ตัวเนี้ยอ่ะมันก็จะไม่ได้เจ็บขนาดนั้น แต่มันก็ต้องตัดเล็บ <laughs> มันก็ระบมนิ้วเท้าอยู่
อ่า อืมอืม
ยังไงมันก็ต้องตัดเล็บ เราต้องเตรียมตัวเองเตรียมถุงเท้าไม่ให้มันเจ็บ เราจะไปตายเอาดาบหน้ามันก็ไม่ได้เนาะเราก็ต้องเตรียมตัวตัวเองนิดนึง ตัวรุ่นนี้นะคะ ถ้าให้แป้งเลือกอะแป้งเลือกตัวหกนะคะ ด้วยที่ว่าน้ำหนักมันจะได้ไม่เป็นภาระในในการแข่ง เพราะว่า trail อะจะไม่มีใคร support เราเลยนะ มีแต่ตัวเราเอง เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอง น้ำหนักเบาเอาอยู่คู่นี้
ประมาณเท่านี้เนาะกับ Hoka Speedgoat หก นะครับ ใครสนใจรองเท้ารุ่นนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์ Ari Running Store dot com นะครับ
ใช่
แล้วก็ทางหน้าร้าน Central World ชั้น สาม นะครับ อย่างที่บอกคนดูไป
อืม
มีสีนี้สีเดียวนะครับ ที่เข้าหน้าร้านเราเป็นหน้าวายนะครับ
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนมาลองที่ร้านก่อนเนาะ เพราะว่าตอนที่แป้งจะตัดสินใจที่จะเอาคู่นี้ไปอ่ะ แป้งก็ลองนานเหมือนกันนะ ลองกับถุงเท้าอ่ะใส่สองชั้นกับชั้นเดียว ลองความกว้าง ลองเดิน ลองอะไรดูอะเพราะมันเป็นรองเท้าเทรลแล้วก็หน้า wide ด้วย ใช่ ก็อยากให้มาลองกันก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ
โอเค ราคาอย่างที่บอกไปนะครับ แพงขึ้นมา หนึ่งร้อย บาท
ใช่
ห้าพันเก้าร้อย
เก้าสิบบาท
ก่อนจะลากันไป เทรลงานถัดไปของแป้งคืองานอะไรนะ
โป่งแยงค่ะ
เพิ่มระยะด้วยนี่
ใช่ อาจจะมีเทรลที่ขั้นกลางระหว่างโป่งแยงอีก อ่ารอติดตาม
นี่ก่อ
มีอีกพี่โก
เดือนหน้าดิ ถ้างั้นน่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่อาจจะเป็นสนามซ้อม
บอกได้ไหมบอกว่างานอะไร
ชื่องาน Three Mountain ค่ะที่มันจะจัดอยู่สามสนาม
อันนี้ไปเอง
เเพอๆอาจจะชวนอลิไปด้วย
อ๋อ โอเค
เออ
โอเคครับ อ่ะฝากติดตามน้องแป้งด้วยนะครับ ในทั้งคอนเทนต์อลิ Run Club แล้วก็อลิ
อืม
Trail Club นะครับผม
ใช่ค่ะแป้งก็จะเป็นสายไฮบริดไปได้ทุกอย่าง
อืม ใช่ใช่ครับผม โอเค ประมาณเท่านี้กับคลิปวันนี้นะครับ กับ Hoka Speedgoat หก นะครับสำหรับอี
ใช่ครับ
พี นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ